か、
เอาแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะมาสุ่ม skin Eternal Sailor Chibi Moon กันนะฮะ
私の夢が叶う時が来るのかな。
ว้าว วันนี้ก็มาขายเป็นวันแรกนะฮะ ส่วน skin อื่นก็อาจจะเปิดขายตามมาที่หลังนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้ากิจกรรมเลยนะฮะ โดยกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมหมุนกาชานะฮะ โดยที่เราต้องได้กาชาสีทองนะ แล้วพอเราได้กาชาสีทองปุ๊บเราก็ต้องไปหมุนต่อนะฮะ เพื่อจะลุ้นว่าเราจะได้ skin ไหมโอเคเอาแบบเร็วๆเลยแล้วกัน โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เกือบการันตีนะโดยค่าเสียหายจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 คูปองนะฮะก็ทุกคนก็สามารถเตรียมไว้ประมาณ 1,000 คูปองได้นะครับแล้วเราก็จะได้เอฟเฟกต์คิวแล้วก็เอฟเฟกต์ปุ่มโจมตีแล้วก็ปุ่มเดินนะฮะค่อนข้างสวยเลยนะแล้วก็ได้กรอบด้วยพออยู่ในเกมก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะสีชมพูวิงวับมากเอฟเฟกต์คิวก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสวยจัดส่วนกรอบกับโปรไฟล์ก็สวยนะครับแต่สำหรับผมก็ยังถือว่าไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะก็ให้ทุกคนไปตัดสินใจแล้วกันครับเจอกัน